สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังเลี้ยงหมูอยู่นะครับ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมเป็นประจำประจำนะครับ จันทร์พุธศุกร์วันนี้ก็เป็น อี พี ประจำวันจันทร์นะครับ เป็นวันที่ทางสมาคม ประกาศ ราคาหมูนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้ ส่วนตัวผมแทบจะไม่ดูเลยนะครับ ว่าจะประกาศเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ก็เช่นเดิมครับ หนึ่งกันยายนนี้ก็ ราคาก็จะวิ่งอยู่ที่ หกสิบหก บาทที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ สูงสุดสำหรับราคาประกาศนะครับ ก็จะเป็นภาคใต้มั้งครับ ที่ราคาประกาศแพงที่สุดนะฮะ ก็สืบเนื่องด้วยประเด็นนี้แหละครับ ที่มีคนสอบถามเข้ามานะครับ มี เอฟ ซี บางท่านสอบถามเข้ามา ว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงเนี่ย จะลดลงได้อีกไหม ราคาประกาศ ก็เป็นเพียงแค่ราคาแนะนำนะครับ แต่ราคาซื้อจริง อย่างเคสเมื่อวานเนี่ยผมขายไป จับไปก็ลดลงมาอีกนะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบ บาท ไม่ถึงกลางด้วย เมื่อก่อนยัง หกสิบ กลางๆ ก็ไปถึง เจ็ดสิบ บาทนะครับ เมื่อวันอาทิตย์จับไปปล่อยไปก็ หกสิบ จุดกลางลงมาแล้วนะครับ ก็แต่ก็ยังดียังอยู่ที่ หกสิบ กว่าบาทอยู่เช่นเดิมนะครับ นี่คือราคาขายจริง สำหรับพื้นที่ของผมนะ แต่นี่ก็ว่ากันไม่ได้นะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะต่ำกว่านั้นแล้วนะครับ ต่ำกว่า หกสิบ บาทก็มี เท่าที่ผมทราบมานะ ท่านเชื่อไหมครับว่า เหตุผลใดนะฮะ ช่วงที่ราคาหมูถูกเนี่ยจะขายยาก สำหรับคนเลี้ยง หาคนจับยาก ครับ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงโดยเฉพาะรายย่อยๆนะฮะ ที่เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ขายโดยตรงให้กับเขียงหรือว่าโรงชำแหละนะครับ ขายให้พ่อค้าคนกลางเนี่ย มันก็ต้องขายถูกกว่า ที่เขียงมาจับเองใช่ไหมครับ เหตุผลก็ง่ายๆครับ เพราะว่าพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาจะไม่มีโรงชำแหละเป็นของตัวเองใช่ไหมไม่มีตลาดเป็นของตัวเองเขาก็จะจับไปส่งโรงชำแหละนั่นแหละครับ ถ้าจะให้เขาจับตามราคาประกาศเป๊ะๆช่วงนี้เขาก็คงไม่กล้าแล้วล่ะนะครับ อย่างน้อยๆเขาก็มีค่าใช้จ่าย เขาก็ต้องจับต่ำเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ หลายรายนะครับพ่อค้าคนกลาง ไม่คุ้มทุนเขาก็เลิกจับมันก็จึงเป็นเหตุให้หมูค้างนะฮะ สำหรับรายย่อยที่จะขายก็ขายไม่ได้ ก็ประสบภาวะการขาดทุนกัน แต่ยังไงก็ต้อง ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับให้กำลังใจทุกท่าน แต่สำหรับผมผมกลับมองว่านะครับในช่วงนี้นะฮะ ราคาหมูตกต่ำเนี่ย มันก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะมาปรับปรุงซากกัน มาใช้วิธีการปรับปรุงซากพยายามทำให้หมูให้ได้มาตรฐานนะครับ แทนที่จะรีบขุน แทนที่จะเร่งอาหาร ก็มาลดลดลงเบาๆเพลาๆลง ก็เพื่อเป็นการเซฟต้นทุนเรานะครับ นี่ก็เป็นแค่ทางออกนะครับเป็นวิธีทางออกวิธีหนึ่ง ทางออกทางหนึ่งนะครับสำหรับรายย่อยเรา ก็ยังว่านะครับรายย่อยได้เวลาก็ต้องขายนะครับ เลี้ยงหมูถ้าเลี้ยงเป็นนานก็ยิ่งกินเปลืองไปเรื่อย ผมไม่อยากจะให้คิดมากมายนะครับ มีทุน พอไหวก็ไปต่อนะครับ ใครที่อยากจะถอยบ้างเนี่ยก็ ชะลอชะลอไว้ก่อนก็ยังได้นะครับ อดทนหน่อยนะฮะ แนวโน้มถึงแม้ว่าจะริบหรี่ในตอนนี้นะครับ ในคาดการณ์ ก็ไม่มีใครเดาได้อีกแล้วนะ ว่ามันจะขึ้นตอนไหน แต่ถ้าที่ผมเลี้ยงมา หลายปีในการมีประสบการณ์ ช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกๆปีนะครับช่วงเข้าพรรษาเอ่ย ขนาดไม่มีเหตุการณ์ไม่มีวิกฤตอย่างอื่นมาแทรกนะ ราคามักจะตกต่ำ และก็มีบางท่านนะครับที่ถามมาว่ามันจะต่ำลงไปถึงห้าสิบบาทไหม อันนี้ตอบยากนะครับ แต่ผมว่าตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คงจะคิดหนักกันแล้วล่ะครับ ในการที่จะพยุงราคาหมูหรือว่าจะทำยังไง ให้เกษตรกรอยู่ได้ก็คิดกัน ปั่นกันแล้วล่ะครับนะ คิดกันหนักแล้ว คาดว่าราคาแนะนำเนี่ยก็คงจะไม่น่าจะต่ำกว่าหกสิบแล้วล่ะครับ ถ้าต่ำหกสิบนี่ก็สุดๆเลยล่ะ สำหรับราคาประกาศนะราคาขายจริงนี่มันก็จะ ห้าสิบ ถ้าห้าสิบนี่เนี่ยผมว่าขาดทุนตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วนะฮะสำหรับใครที่ ซื้อลูกหมูมาขุน แม้แต่กระทั่งใครเลี้ยงหมูแบบ ผลิตลูกหมูเองขุนเองนี่ก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอดนะถ้าประกาศราคาหกสิบบาทเนี่ยมันจะต่ำกว่าทุนเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าแม่พันธุ์ก็ต้องกิน นะ โดยเฉพาะใครที่เลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวเนี่ย เม็ดสำเร็จรูปอย่างเดียวเนี่ย จะลำบากนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าคิดที่จะเลี้ยงหมูก็ต้องศึกษากันยาวๆต้องทำใจกันไว้บ้าง แต่ไม่ใช่ว่าให้ถอยนะฮะ ท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอยนะครับสู้กันไปเรานะฮะ สู้มาหลายปีแล้วนะครับ รออีกประเดี๋ยวประดาวนะครับเดือนสองเดือนนี้ก็น่าจะกระเตื้องขึ้นนะครับปัจจัยในเชิงบวกน่าจะมีมานะครับ ปัจจัยเชิงบวกน่าจะมีมา ช่วงหลังจากเดือนพฤศจิกานั่นแหละตุลาพฤศจิกาก็น่าจะกระเถิบ ราคาก็น่าจะขยับขึ้นบ้างนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลย นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรารอคอยนะฮะสำหรับวันจันทร์นี้เหตุการณ์บ้านเมืองเราก็ หลายๆท่านก็คาดหวังต่างคนก็คาดหวังนะครับ ว่าจะมีใครมาช่วยเราได้นะฮะใครจะมาบริหาร ก็ขอฝากไปด้วยนะครับใครเข้ามาก็ช่วยๆชาวหมูเราด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ